สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK EXTINCTION Core กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับผมก็แต่ง mod โอโซไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็จะไปจับไอ้พาราซอนะครับเป็นอัลฟาด้วยครับมันอยู่ตรงแถวนู้นแหละครับนู่นครับพาราซออัลฟามันจะอยู่แถวนู้นนะครับอันนั้นก็เป็นพาราซออัลฟาอีกตัวหนึ่งครับแต่ผมต้องการเลเวลตรงนั้นมากกว่าครับมันจะดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปกันเลยดีกว่าครับและยานพาหนะที่เราจะต้องเอาไปนะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมคิดว่าอัลฟาพาราซอมาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละตอนที่ผมเปิดเกมมาผมเห็นแวบๆอยู่นะครับอาจจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นั่นไงเห็นแล้วครับมันเป็นอัลฟาอีกตัวหนึ่งเลยครับเป็นตัวเมียอยู่ดีมันมาเกิดจากไหนก็ไม่รู้ครับไอ้พวกเส้นหนามเอ้ย เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อนแล้วครับไอ้พวกเส้นหนามพวกเนี้ย มาเลยฆ่ามัน นั่นแหละมาเลยฆ่ามันเลยฆ่ามัน เข้ามาเลย มาดิมาดิมาเลย เข้ามาตายซะ มาดิ มาเลย เอาดิ ตาย นั่นแหละตายซะ นู่นครับอัลฟาพาราซอที่ผมต้องการนะครับคือไอตัวนั้นเองนะครับ และไอพวกเส้นหนามมันก็มาอีกแล้ว ไอเส้นหนามแม่งอยู่ใกล้ด้วยครับ ฆ่ามันก่อนเลยครับฆ่ามันก่อนเลย นี่อีกตัวหนึ่งครับ ฆ่ามันก่อนเลยครับ มาเลย มาดิ เดี๋ยวจะยิงมันก่อนเลยครับ นี่ครับค่าสลบประมาณสี่หมื่นนะครับยิง ยิง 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 ยิงเลยครับยิงเลยครับยิง ยิง ยิง ค่าสลบขนาดนี้เราต้องยิงแล้วครับตอนนี้ มันวิ่งไปแล้วครับ มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปทางด้านนู้นแล้วครับ สลบแล้วครับเรียบร้อย ได้แล้วครับ นกมึงอย่าเพิ่งไปไหนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราทำการจับมันเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับอัลฟาพาราซอจับเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมต้องการได้มาแล้วครับไอตัวแบบนี้ นั่นแหละดีแล้ว ผมจะได้ไม่ต้องไปใช้พาราซอธรรมดาแล้วครับตอนนี้พาราซอธรรมดาเก็บไว้ที่บ้านเลยครับ อัลฟาพาราซอมาทางนี้เลย มานี่ ระวังอัลฟาสเตโกด้วย มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย แล้วก็ระวังไอทีเล็กตัวนั้นด้วยครับ มานี่มาทางนี้มาทางนี้เลย นั่นแหละดี มาทางนี้เลย อยู่ตรงนั้นครับมีไอทีเล็กตัวนั้นอยู่ด้วยไอพวกบูทีเล็กเนี่ยอยู่ดีมันมาจากไหนวะต้องตายแล้วมึงอะฮะตายตายซะ ตายไปอัลฟาพลาซอตัวนี้ด้วยฆ่ามันเลย ของมีอะไรบ้างวะตรงนี้มีลูกดอกเหรออันนี้ล่ะ ก็มีเหมือนกันครับ เฮ้ยมังกรมา พวกเด็กมาครับ เฮ้ยมังกรมาได้ยังไงอ่ะ อันตรายอะเนี่ย เฮ้ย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  อันตรายมากเลยครับเฮ้ยมันแหลกเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ เฮ้ยพาราซอมึงอยู่ตรงนี้ก่อนมึงอยู่ตรงนี้ก่อนผมไม่ค่อยชอบข้อเสียของเกม ARK แบบนี้เลยครับแม่งเอ้ย จะอะไรนักหนาวะผมอยากให้คอมเนี่ยมันลื่นไหลแบบที่หลายๆคนต้องการครับ แม่งไม่ใช่แบบนี้แต่ผมจะทำที่ขี่ของพาราซอเลยครับที่ขี่ของพาราซอทำยังไงวะพาราซอนี่ครับที่ขี่ของพาราซอเรียบร้อยแต่ผมจะลงไปใส่เลยครับเป็นอัลฟาเลยครับใส่เลยเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วเราได้พาราซอตัวหนึ่งมาแล้วครับการว่ายน้ำนี่ช้ามากเลยเป็นเพราะน้ำหนักก็ไม่รู้ครับก่อนอื่นเลยครับเราเอาพาราซอไปฟาร์มเบอร์รี่กันก่อนเลยดีกว่าครับ ฟาร์มเบอร์รี่กัน ฟาร์มได้เปล่าวะ เฮ้ยฟาร์มไม่ได้เหรอเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมถึงฟาร์มไม่ได้อะหรืออัลฟาตัวนี้มันกินเนื้ออย่างเดียว เฮ้ยฟาร์มได้ปกตินี่หว่า เดี๋ยวฆ่าหมูก่อนครับ ร้อย อ้าว มันฟาร์มเนื้อได้ไม่ใช่เหรอพวกอัลฟา ไอ้พวกนี้ อ๋อต้องให้มันตรงจุดด้วยครับพาราซอเดี๋ยวฆ่าก่อนเลย ฆ่ามันเลย ฆ่าเลยครับติด bug แล้วติด bug แล้ว มันจะไปไหนเล่าฮะ ฆ่ามัน ฆ่าเลยครับฆ่าเลย มาดิมาดิ มาเลย เรียบร้อย มาเลยทีเล็ก เลิกรังแกชาวบ้านสักที มึงกัดคนโดนไหมฮะ เอาดิมาดิ มาเลย ไอ้ทีเล็ก มาดิ มาเลย มาดิ อ้าวตายแล้ว ตัวนั้นเลเวลเท่าไหร่อ่ะ มันเพิ่งมาเกิดเหรอ อ๋อร้อยหกสิบอีกตัวหนึ่งนี่หว่า อ๋อมีพามโดโด้ด้วยครับพามโดโด้เดี๋ยวดูก่อนเอาตัวไหนดีวะตัวนั้นล่ะ นี่ไม่แต่ตัวเมียเหรอวะ อันนี้อัลฟาสเตโกครับ ก็เลเวลดีเหมือนกันนะครับมันเลเวลดีมากเลย สามเขาเลเวลสี่ร้อยอะไรพาราซออะ พาราซอหรือมึงจะเอา ฮะ มาดิ มาเลย มาดิ ฮะใครจะเจ็บกว่ากันฮะเข้ามาเลยตายซะ ตอนนี้พาราซอของเราเลเวลโหดแล้วครับตอนนี้มาเลย ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่แปดสิบเหรอ ทำไมเลเวลน้อยอะไรขนาดนี้วะ ฆ่ามัน อ้าวอ้าวอ้าวฆ่ามันเลย เรียบร้อยครับ ตาย มันเป็นพาราซออัลฟาด้วย เฮ้ย มีพวกกลุ่มคนนี่วะ ฆ่าเลย เฮ้ยนั่นนั่นคืออัลฟาป่ะ เฮ้ย โดนสะท้อน damage ครับโดนสะท้อน damage เฮ้ยมีหัวหน้าเผ่าเปล่าวะเฮ้ยหัวหน้าเผ่ามาครับ ดูดิ มาดิเลเวลเท่าไหร่ไอ้พวกเผ่า ตายซะ มาดิ ไม่รู้ว่ามีของดีตัวเปล่าครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนเลยของดีตัวของพาราซอมีไหมเนี่ยมี element นะครับมีขวานแล้วก็มีปืนด้วยครับมีดาบนะครับแม่งเอ้ยน้อยมากเลยว่ะอันนั้นล่ะ อันนั้นคือบูทีเล็กใช่ไหม ว่าไง ฮะ เอาดิ ตาย ตายซะ รู้สึกว่าบูทีเล็กนี่มาเกิดบ่อยแล้วเกิดเยอะด้วยครับ ว่าไงตั๊กแตน ฮะ อยากทำเป็นเก๋า มีไททันด้วยครับเลเวลเท่าไหร่อะ ไททันเลเวลสี่สิบทั้งสองตัวเลย เลือดตั้งสี่พันกว่าครับอ้าวโดนอะไรอะเทเลเบิร์ดมาเหรอ เทเลเบิร์ดเลเวลเท่าไหร่วะ อะไรแล้วฮะไอ้แมลง มันกำลังสู้อยู่กับใครอะ เฮ้ยเทเลเบิร์ดเหรอเฮ้ยเทเลเบิร์ดเลเวลเป็นพันเลยครับ มาเลย ตามกูมาฮะ กูว่าแล้วเทเลเบิร์ดนั่นแหละ คือตัวที่ดีมากๆเลยครับแต่ผมไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่เทเลเบิร์ดนะครับ เดี๋ยวรอให้มันมาทางนี้เลย อยู่ไหนแล้ว ฮะ ค่าสลบสามแสนใช่ไหม เดี๋ยวยิงแม่งก่อนเลย ยิง ง้างเลยครับ ยิงเลยครับ ดูสิค่าสลบจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยิง เอาเลย ยิง ยิงเรื่อยๆครับ ยิง เหลือแหล่เหลือแหล่ยิง ยิง ให้ลูกดอกมันใหม่เรื่อยๆครับมันใหม่เรื่อยๆติด bug แล้วติด bug แล้วเทเลเบิร์ดติด bug แล้วครับเฮ้ยสลบตรงไหน สลบแล้วครับอัลฟาเทเลเบิร์ดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ จับกันเลยเรียบร้อยอัลฟาเทเลเบิร์ดเรียบร้อยแล้วครับเลเวลพันกว่า ผมนี่เจอของดีเลยครับวันนี้ ได้ดีก็คือได้ดีครับพาราซอพาราซอเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอ้ยลูกดอกเอโนนากิยังปักหัวอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะเป่าให้เทเลเบิร์ดตามมาเฮ้ยเดี๋ยวอัพเลเวลให้เทเลเบิร์ดก่อนโอเคครับตอนนี้เราก็อัพ damage อัพค่า stat ให้เทเลเบิร์ดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เป็นอัลฟาที่ดูดีมากๆเลยครับเป็นเลเวลพันกว่าด้วยอะไรที่บังเอิญมากๆเลยครับตอนนี้เทเลเบิร์ดตามมา ตามมาเลยเทเลเบิร์ดเป็นอัลฟาที่วิ่งเร็วมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอัลฟาชนิดไหนอ๋อนั้นคือพาราซอนี่หว่าเราไปฆ่าทีเล็กกันเลยไป ไอ้นุกไอ้นุก ไม่ต้องหรอก อะไรให้ทีเล็ก ว่าไง โดนเทเลเบิร์ดฆ่าก่อนแล้ว ว่าไงล่ะ เดี๋ยวสเตโกไว้ทีหลังครับสเตโกไว้จับนะครับไม่ใช่ไว้ฆ่านะครับนู่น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 บอสเทค บอสเทคเควสซอครับ เทคเควสซอมาแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ยมังกรมังกรเดี๋ยวก่อนนะ สัตว์ มันเป็นเหี้ยอะไรวะหนาวะพาราซอนี่หิวน้ำเลยครับเทเลเบิร์ด Terror Bird นี่ผมไม่รู้ว่าจะ craft ยังไงนะครับ craft ที่ขี่ของมันได้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะ Terror Bird อะไรคอยาวฮะ มึงกินน้ำด้วยเหรอ ไม่รู้ดิผมจับมังกรได้หรือเปล่านะจับสัตว์ขนาดนี้แล้วผมอยากจะทำการย้ายไปที่ดินแดนที่ผมแบบอยากปักหลักอยู่จริงๆเลยครับผมรู้สึกว่าได้ของดีมาแล้วผมอยากได้อัลฟาเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาจับไอ้ตรงนี้ทีหลังนะครับไม่เป็นไรโอเคผมใส่ที่ขี่ให้กับ Terror Bird แล้วครับตอนนี้ ไปกันเลยขึ้นไป ดีมาก ดีมากดีมาก อะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวมันวุบวับเดี๋ยวมันวุบวับอยู่นั่นแหละแล้วเราจะย้ายถิ่นฐานไปเลยครับ ต้องหันหัวเรือนี่ว่าเรือแม่งไม่สามารถถอยหลังได้เว้ยเฮ้ยผมคิดว่าเป็นการย้ายสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยครับตอนนี้ เนี่ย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 มีมังกรด้วยครับไม่รู้ดิ มังกรตัวนี้มันเป็นไอเหยินหรือมันเป็นอะไรไม่รู้อะหรือมันเป็นของ extension ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมลงแอนโนนากิอันเก่ามาด้วยครับ ผมคิดว่าไอแอนโนนากิเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมชอบมากเลยถ้าขาย ไอ ดี แอนโนนากิเก่ามาให้ผมนะ ผมต้องการเลยเฮ้ยไอแคโร มันจะตกลงน้ำแล้วเนี่ย เฮ้ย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 อะไรของมึงวะผมต้องขึ้นบกก่อนครับ ให้แองคาโลตั้งหลักผมต้องให้แองคาโลตั้งหลักเดี๋ยวนี้เลย อะไรของมันวะ จอดแองคาโล อะไรของมึงเนี่ย ฮะ อะไรของมึงวะแต่ผมขึ้นอัลฟา Terror Bird ไปเลยดีกว่าครับไม่รู้ว่าใช้ลูกดอกบนตัวได้หรือเปล่า เฮ้ยใช้ไม่ได้วะ อันตรายอะเนี่ย เฮ้ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เว้ยเฮ้ย ข้อเสียนี่เยอะแยะมากมายเลยครับ มีของสำคัญอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยเหรอ อาเจนอาเจนว่าไงฮะอาเจน เจอ Terror Bird หน่อยเป็นไงฮะ Terror Bird โหดนะเว้ย เฮ้ย อัลฟาโทนี่ดากอนฆ่ามัน ฆ่ามันเลยครับ แม่งกวนตีน ดูดิมันทำข้าสลบได้นะครับอัลฟาโทนี่ดากอนเนี่ย อันตรายมากเลยครับ อันตรายว่ะอันตรายมาก ไอทีเล็กดูซิว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ มาดิ เฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ ผมขอแค่ทีเดียวตายแหละ ลาเวเจอร์ ลาเวเจอร์เข้ามาเลย อ้าวว่าไง ฮะตายซะ ไอ้ลาเวเจอร์ เฮ้ยเสือกระโดดเสือกระโดดเว้ยเฮ้ย อันตรายครับเสือกระโดด เซเว่นฮูดเนี่ยกระโดดได้ด้วยครับ เฮ้ยมีอัลฟาตัวนี้ด้วยเฮ้ยมีอัลฟาตัวนี้ด้วยครับ ถ้าจับอัลฟาตัวนี้ได้นี่โอเคมากๆเลยครับ นั้นมีอะไรคาโน่เหรอ เป็นคาโน่ด้วยนะครับเกิดไวชิบหายเลยวะ ฮะเกิดไวมากเลยฮะ เกิดไวชิบหายเลยตายซะ แม่ง อะไรของมันวะ ผมคิดว่าถ้าฆ่าทีเล็กตัวนี้ได้เนี่ยมันจะได้ของดีมากๆเลยครับลองดูดิครับลองดูนะของดีดีดตัวเยอะเลยอ่ะจะเป็นของสีฟ้าด้วยนี่เห็นไหมของดีดีดตัวเข้ามาเยอะเลยครับดู damage แต่ละ damage เห็นหรือยังโคตรสนุกและโคตรสุดยอดเลยครับตอนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เทเลเบิร์ดนี่วงกว้างมากเลยว่ะ มันอะไรนักหนาวะกระตุกหรือ lag อะไรนักหนาเนี่ยฮะ map มันก็ไม่ได้คมอะไรมากนะดูดิเห็นหรือยัง มันไม่ได้คมมันไม่ได้อะไรเลยนะอะไรของมันวะโคตรเสียอารมณ์เลยว่ะ lag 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 นักหนาวะ ผมอยากได้อีโกโนดอนมากเลยครับเป็นอัลฟาด้วยนะครับ ผมได้อัลฟามาประมาณสักสามตัวแล้วมั้งอัลฟาสามตัวครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดูดีมากๆแล้วครับอัลฟาเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะครับ เห็นหรือยังเรือเนี่ยเห็นไหมขนาดผมสร้างกากๆนะครับใครจะว่าผมสร้างเรือกากๆก็ไม่ว่าอะไรครับผมขอแค่มันใช้ได้ก็พอแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหาต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ต้องลองดูหน่อยแล้วต้นไม้ใหญ่ ผมจะแอคโลจากที่ไหนได้รู้ไหมครับนู่นครับ ข้างในรากไม้ของต้นไม้ใหญ่เลยอะตรงใต้รากไม้ใกล้รากไม้แหละครับ เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ผมจะจอดใกล้ฝั่งไม่ได้นะครับ ผมต้องจอดห่างๆเท่านั้น จอดใกล้ฝั่งไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นมีสไปโนด้วย ดูนี่เป็นสไปโนอะไรวะ สไปโนปกติครับอันตรายอันตรายอย่าเข้าไปใกล้ฝั่งมากๆนะครับห้ามเข้าใกล้ฝั่งเด็ดขาดเลยครับ โอเคเรียบร้อย อะไรมา เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ จระเข้เหรอ เฮ้ยบริโอนิก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนานจัดวะเฮ้ย อะไรวะ ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันนานขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย สัตว์เอ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ย เหี้ยเอ้ย อะไรเนี่ย ดูดิไอตัวนั้นเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลร้อยหกสิบครับไม่ใช่ปลาปิรันย่า ไอตัวนั้นมันกัดเทเลเบิร์ดเลยครับไอห่านี่เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยเทเลเบิร์ดมานี่ มานี่เร็ว มาทางนี้ มึงว่ายน้ำไวอยู่แล้วมานี่เลยมานี่เลย ไอสัตว์ แม่งเอ้ย ตามมาดิมาริโอนิกมึงเก่งนะไม่ใช่เหรอฮะ มึงเก่งนักไม่ใช่เหรอไอสัตว์เอ้ยตายซะ แม่ง เมกาทีเลียมไอ เลเวลสี่ร้อยกว่า เลเวลสี่ร้อยกว่าครับเมกาทีเลียมตัวนี้ ไอตัวนี้ล่ะเลเวลห้าร้อยกว่าครับฆ่ามันดีมาก อะไรให้คอมปี้ ตายซะ มีพามโดโด้ด้วยครับ มาแรงมาแรงอะไรฮะมาแรงฮะมึงนี่กวนตลอดเลยไอ้เหี้ยมาแรงแต่ part แรกแล้ว โคตรเหี้ยเลย ดูดิ มีโดโด้พันไหนบ้างวะแป๊บนึงฆ่าแมลงให้หมดก่อน แม่ง จับ tame หรือเปล่านะไอ้โดโด้แบบนี้ ไม่รู้ว่าจับ passive หรือเปล่า ไม่ได้จับ passive ครับไม่ได้จับ passive เฮ้ยไอ้เทเลเบิร์ด อยู่ตรงนี้ก่อนเลยมีนุกจิ๋วด้วยครับครับผมเอาผมเอาตัวนี้ดีกว่าครับ ไอ้ตัวแบบนี้ผมเอาแน่นอน อะไรฮะ เทเลเบิร์ดเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อะไร เฮ้ย ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย ฆ่าแมลงซะ เหลืออีกตัวหนึ่งนั่นแหละฆ่ามันเลย เมื่อกี้ผมเห็นเลเวลพันตัวหนึ่งครับ ไอตัวนี้ไงเลเวลพัน แต่ผมต้องใช้ลูกดอกจับมันเลยดีกว่าครับไอโดโดพามโดโดตัวนั้นมันจะมีเลเวลพันตัวหนึ่ง นี่ไง นี่ไงนี่ไงเลเวลพันเจอแล้วครับเลเวลพัน ยิง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ร้อยหกสิบฆ่าก่อนครับ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะเลเวลเท่าไหร่ ฮะร้อยหกสิบอันนั้นล่ะ เจอแล้วครับเดี๋ยวผมเอาเทเลเบิร์ดไว้ไกลๆก่อนเลย นะครับ แล้วผมก็จะจับไอ้โดโด้ตัวนั้นไปเลย ยิงนั่นแหละ ลูกดอกแห่งอนุนากิ มาเลยมาเลย มาดิ เฮ้ยตรงนั้นมีลิงด้วยครับ เริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแล้วโดโด้เริ่มหนีแล้วครับ ยิง นั่นแหละค่าสลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สลบไหมสลบไหมสลบแน่นอนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยฆ่าไอ้เส้นหนามก่อนเลยไอ้เส้นหนามอยู่ข้างหน้า อะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส เฮ้ย ผมให้ความสำคัญกับค่า tame มากแค่ไหนรู้ไหมครับ มากที่สุดในเกม ARK เลยครับไอ้ค่า tame อะ แม่งเอ้ย มันกัดโดนโดโด้ด้วยเนี่ยเหี้ย แล้วทำไมมึงต้องมาหนีมาทางนี้วะ ไอ้สัตว์เอ้ย ดูดิ โอเคครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมรอให้มันตื่นเลยดีกว่าครับผมขี้เกียจรอแล้วแม่งเอ้ยผมต้องการสัตว์ที่มันสมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่สัตว์ที่มันไม่สมบูรณ์แล้วผมไปจับ ผมไม่เอานะครับไอสัตว์แบบนี้ มึงเลเวลน้อยจังเลยวะฮะ เลเวลน้อยจังเลยอ่ะตายซะ มีลิงด้วยครับ ลิงตัวนี้เอาอะไรวะ ไอ้นี่ไงมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยตายซะ ทอมปี้ใช่ไหม มาดิ ดูดิเอลิง ลิงตัวนี้ ถ้าจับมันได้นะ อะไร ฮะอะไรเนี่ยเฮ้ย มันมาจากไหนเนี่ยฮะ ทำไมแมลงเยอะจังเลยวะ แม่ง ฆ่าแม่งให้ตายเลยไอ้พวกนี้ ไม่รู้ดิครับว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมมีข้อเสียด้วยครับใช้ลูกดอกบนตัวมันไม่ได้เลย โคตรเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากๆเลยครับไอ้แบบนี้ แม่งเอ้ย ค่าสลบเนี่ย ไม่รู้ดิ ลดลงไปทีละพันหรือเปล่านะ ลดลงไปที่เท่าไหร่เนี่ยลงไปทีละร้อยครับลดลงไปทีละร้อยเสียดายวะ เฮ้ยมีอัลฟาไอเคด้วยครับอัลฟาจระเข้ มาด้วยเว้ยเฮ้ย ไม่รู้ดิอัลฟาจระเข้ อะไรมันกัดเลือดสาดอ๋อลาเวเจอร์เหรอ ลาเวเจอร์ครับมันกัดเลือดสาดเลยครับไดโนเสาร์พวกนั้นสัตว์พวกนั้นเนี่ย โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ